สวัสดีครับผมมีสินค้านำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นปั๊มไดโวดูดน้ำ สิบสอง โวลต์ขนาดเล็กนะครับ มาพร้อมกับคู่มือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มจุ่มลงไปในน้ำเหมือน submerse นะครับ ก็จะมีสายไฟมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะไว้ต่อเข้ากับสายยางนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องน้ำออกนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ให้นำสายยางมาสวมเข้ากับตัวปั๊มแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เอาตัวปั๊มจุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เอาสายไฟมาต่อเข้ากับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ ปั๊มก็จะทำงานแล้วนะครับ น้ำก็จะออกแล้วนะครับ ไหลแรงมากนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ชุดนี้นะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผม พร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ